ปิดประชุมประจำปีของธนาคารโลก IMF เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญมากในวงกว้างของเศรษฐกิจโลก ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความกังวลและความตื่นตัวใจในเรื่องของงาน และฟองสบู่ AI ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและต้องสนใจอย่างยิ่ง แต่เหตุผลที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นอีกคือมันเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน ในการประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองวอชิงตัน สหรัฐ ที่เป็นเวทีสำคัญสำหรับธนาคารโลก และ IMF ทั้งสององค์กรนี้มีความกังวลที่เห็นได้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงนายวรภัค ธัญญาวงศ์ก็ได้สรุปสาระสำคัญของการประชุมนี้ไว้อย่างละเอียด ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน ธนาคารโลกมีความกังวลในเรื่องของตำแหน่งงาน ที่มีประชากรโลกเข้าสู่ตลาดแรงงานมากกว่าจำนวนงานที่มี ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและต้องสนใจอย่างยิ่ง การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและสงครามการค้าเป็นสิ่งที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน IMF ก็มีความกังวลในเรื่องของฟองสบู่ปัญญาประดิษฐ์ AI ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน ทั้งสององค์กรนี้ก็มีความกังวลเหมือนกันในเรื่องของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์และสงครามการค้า IMF มีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังโดยเน้น ให้ทุกประเทศเพิ่มความสามารถในการจัดการที่ยืดหยุ่น และบริหารให้มีความยืดหยุ่น ในการใช้จ่ายงบประมาณรองรับความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นายอาเจบังกาประธานธนาคารโลกก็ได้กล่าวถึงภารกิจของธนาคารโลกในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยเน้นย้ำที่การสร้างงานเป็นเป้าหมายหลัก ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นายบังกาได้กล่าวถึงความขัดแย้งในหลายพื้นที่ และความพร้อมของธนาคารโลกในการวางแผนเพื่อการบูรณะฟื้นฟูแต่ขณะเดียวกัน ก็ต้องมุ่งเน้นที่การป้องกันความขัดแย้งโดยการสร้างโอกาสและความมั่นคง ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางประชากรครั้งใหญ่ ซึ่งโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางประชากรครั้งประวัติศาสตร์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ประชากร แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในประเทศกำลังพัฒนา และจะมีคนหนุ่มสาว หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนเข้าสู่ตลาดแรงงานใน สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าแต่คาดว่าจะมีงานรองรับเพียง สี่ร้อย ล้านตำแหน่งโดยเฉพาะในแอฟริกาซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นายบังกาเน้นว่าภารกิจหลักคือ การสร้างงาน โดยงานต้องเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ การพัฒนาเพราะงานไม่ใช่แค่เช็คเงินเดือนแต่คือ ศักดิ์ศรี จุดมุ่งหมาย ความหวัง และเป็นสายตรงที่สุดสู่เสถียรภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน ธนาคารโลกได้ปฏิรูปองค์กรให้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น และมีเนื้อหาสาระมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน ยุทธศาสตร์สามเสาหลักเพื่อการจ้างงานคือรัฐบาลเป็นผู้นำสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านกายภาพ และทรัพยากรมนุษย์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่ดีกฎระเบียบที่ชัดเจนการแข่งขันที่เท่าเทียมการบริหารเศรษฐกิจที่มั่นคง และภาคเอกชนขยายตัว เอฟ ซี และมีเกิดเข้ามาสนับสนุนด้านเงินทุน และการค้ำประกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน ห้า ภาคส่วนสำคัญในการสร้างงานคือโครงสร้างพื้นฐาน และพลังงานธุรกิจการเกษตร การดูแลสุขภาพการท่องเที่ยว และการผลิตที่เพิ่มมูลค่า รวมถึงแร่ธาตุสำคัญ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความต้องการในการคิดค้น และหาทางออกอย่างเร่งด่วน โครงการได้เริ่มเชิงกลยุทธ์มี mission สามร้อย เชื่อมต่อไฟฟ้าให้ชาวแอฟริกัน สามร้อย ล้านคนโครงการ Healthcare มอบบริการสุขภาพ ให้ผู้คน หนึ่งจุดห้า พันล้านคนโครงการ เอ จี ไอ Connect ช่วยเกษตรกรรายย่อยเปลี่ยนจากการยังชีพไปสู่การมีส่วนเกินโครงการแร่ธาตุและเหมืองแร่ช่วยให้ประเทศต่างๆพัฒนาจากการสกัดวัตถุดิบไปสู่การแปรรูป และการระดมทุนภาคเอกชนซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นายบังกาปิดท้ายว่าการมุ่งเน้นที่การสร้างงานทำให้เกิดผลกระทบจริงเช่น เกษตรกร ยี่สิบ ล้านคนเข้าถึงเทคโนโลยี หกสิบ ล้านคนมีไฟฟ้าใช้และ สามร้อย ล้านคนได้รับบริการสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความต้องการในการคิดค้นและหาทางออกอย่างเร่งด่วน นางคริสตาลีนา จอร์เจียวากรรม